Data Catalog EP 1 มาทำความรู้จักกับ Data Catalog จัดทำโดย สถาบันนวัตกรรมและธรรมาภิบาลข้อมูล ภายใต้สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน ในยุคที่ Data หรือข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญ ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน การทำงาน หรือการแก้ปัญหาสิ่งต่างๆ นั่นจึงทำให้ DGA หรือสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล ซึ่งเป็นองค์การมหาชน ภายใต้สำนักนายกรัฐมนตรี ได้กำหนดกรอบธรรมาภิบาลข้อมูลภาครัฐขึ้น ซึ่งเป็นกรอบในการดำเนินงาน เพื่อการพัฒนาคุณภาพข้อมูลภายใต้แนวคิด ข้อมูลคือสินทรัพย์ที่สำคัญมากอย่างหนึ่ง เพราะต้องนำไปใช้วิเคราะห์ ตัดสินใจ ให้บริการประชาชน และใช้ในการบริหารราชการแผ่นดิน แต่เมื่อข้อมูลที่มีปริมาณมากอยู่ในหน่วยงาน จึงทำให้ข้อมูลถูกจัดเก็บแบบไม่มีทิศทาง ค้นหาและถูกหยิบใช้ได้ยากลำบาก จึงจำเป็นที่เราจะต้องทำ Data Catalog หรือบัญชีข้อมูล แล้ว Data Catalog คืออะไร Data Catalog คือเอกสารแสดงรายการของชุดข้อมูล ที่ถูกจัดประเภทของข้อมูลให้เป็นระเบียบ โดยอยู่ในความครอบครอง หรือควบคุมของหน่วยงานของภาครัฐ เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในการค้นหาข้อมูลให้กับกลุ่มคนที่ต้องการใช้ชุดข้อมูลเหล่านี้ นั่นก็คือ ผู้ใช้งานข้อมูลทั่วไป ใช้สำหรับการค้นหาข้อมูล โดย Data Catalog จะถูกนำไปจัดการด้วยซอฟต์แวร์ก็ได้ เพื่อให้สืบค้นรายการข้อมูลที่รวบรวมไว้ในเอกสาร Data Catalog ได้ง่ายขึ้น และจะทำให้อยู่ในรูปแบบออนไลน์ก็ได้ นักวิเคราะห์ข้อมูล และนักวิทยาการข้อมูล ใช้สำหรับสืบค้นเพื่อหาชุดข้อมูล ที่เหมาะกับจุดประสงค์ของการใช้งานของตน เพื่อไปใช้วิเคราะห์ข้อมูลหรือประมวลผล บริกรข้อมูล คือบุคคลที่ทำหน้าที่ดูแล ตอบข้อซักถาม และให้บริการข้อมูล และคณะกรรมการกำกับดูแลข้อมูล คือคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาในหน่วยงาน เพื่อร่วมประชุม หารือ และตัดสินใจเกี่ยวกับนโยบาย แนวทางวิธีการจัดการ หรือออกระเบียบเกี่ยวกับการดำเนินการกับชุดข้อมูลต่างๆ ของหน่วยงานนั้นๆ เพื่อให้เข้าใจยิ่งขึ้น เรามาดูโฟลว์การทำงานหากไม่มี Data Catalog ยกตัวอย่าง หน่วยงาน A ต้องการที่จะแก้ไขปัญหาสถานการณ์น้ำท่วมของประเทศไทย และต้องการข้อมูลสถิติน้ำฝนรายจังหวัดของประเทศไทย ในการมาวิเคราะห์แก้ไขปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้น เริ่มต้นจากไปค้นหาข้อมูลสถิติปริมาณน้ำฝนรายจังหวัด และปัญหาที่เกิดขึ้นรายปีนำมาประเมินทำความเข้าใจ แต่หากข้อมูลไม่เพียงพอที่จะนำมาวิเคราะห์ เราก็ต้องกลับไปค้นหาข้อมูลในระหว่างที่เรากำลังดำเนินการอยู่เรื่อยๆนั่นเอง ซึ่งจะใช้เวลาในการดำเนินงานที่นานกว่าจะได้ข้อมูลที่สามารถนำไปใช้ได้จริงๆ แต่เมื่อเทียบกับ flow การทำงานแบบที่มี Data Catalog จะช่วยให้กระบวนการทำงานสะดวกรวดเร็วขึ้น และได้ข้อมูลที่มีประสิทธิภาพอีกด้วย และที่สำคัญการทำ Data Catalog จะทำให้สามารถจัดการกับปัญหา Data Gap หรือช่องว่างของข้อมูล ที่เป็นข้อมูลสำคัญ และจำเป็นในการบริหาร หรือวิเคราะห์ข้อมูลในหน่วยงานได้เป็นอย่างดี เพื่อให้เราสามารถที่จะทำหรือจัดหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ และใครคือคนที่ต้องจัดทำ Data Catalog เหล่านี้ แล้วขั้นตอนในการจัดทำ Data Catalog เป็นอย่างไร สามารถติดตามต่อได้ที่ Data Catalog EP 2 ขั้นตอนในการจัดทำ Data Catalog เลยค่ะ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาข้อมูลเปิดของประเทศไปกับเรา หากมีข้อสงสัยติดต่อมาได้ที่ สถาบันนวัตกรรมและธรรมาภิบาลข้อมูล